สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องเซเมนต้ามีเมนูขนมปังชุบไข่ทอดมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ให้คุณเตรียมขนมปังสีขาว 2 แผ่น นมสดรสจืด 3 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณตอกไข่ 1 ฟองใส่ถ้วยหรือใส่ชามผสม ต่อมาให้คุณใส่นมสดรสจืด 3 ช้อนโต๊ะตามลงไปค่ะ ใส่เกลือป่นนิดหน่อยตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณใช้ส้อมตีส่วนผสมให้เข้ากันและให้คุณพักไข่ไว้ ในขั้นตอนต่อมาให้คุณนำขนมปัง 2 แผ่นมาหั่นให้ได้ 2 ชิ้นตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ต่อมาให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อน และให้คุณใส่น้ำมันตามลงไปประมาณ 1 ทัพพีค่ะ ในระหว่างที่รอให้น้ำมันร้อนให้คุณนำขนมปังชุบส่วนผสมไข่ ต่อมาให้คุณนำขนมปังวางลงไปในกระทะ และให้คุณทอดขนมปังให้สุกเหลืองทั้งสองด้าน ณ ตอนนี้ขนมปังชุบไข่ทอดทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณตักขนมปังใส่จาน และให้คุณราดด้วยน้ำผึ้ง 2 ช้อนชา โรยหน้าด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนชาและเสิร์ฟทันทีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ